บทที่ 25 ท่องเมืองไทย เมื่อวันเสาร์และวันอาทิตย์พ่อของสมคิดพาเขาไปเยี่ยมปู่ที่จังหวัดภูเก็ต ลุงกับวีระไปดูพันไม้ที่จังหวัดเชียงใหม่ เพชรกับแม่ของเขากลับไปเยี่ยมบ้านที่จังหวัดอุบลราชธานี พอถึงวันจันทร์สมคิดนำเปลือกหอยสวยๆหลายชนิดมาฝากเพื่อนทุกคนในชั้นนำพัดไม้จันทร์ซึ่งมีกลิ่นหอมมาฝากมานีชูใจดวงแก้วและนำแผ่นหนังตะลุงมาฝากปีติวีระและมานะพอรับประทานอาหารกลางวันเสร็จสมคิดชวนเพื่อนๆที่สนิทไปนั่งคุยกันที่ใต้ต้นประดู่มานีชวนจันทรไปด้วยวีระมานะและเพชรก็มาสมทบวีระมีเครื่องเขินเป็นจอกเล็กๆส่วนเพชรมีครุเล็กๆมาฝากเพื่อนจันทรได้รับของฝากก็ดีอกดีใจเพราะเขาไม่เคยได้รับของฝากจากใครเลยเพื่อนๆขอให้สมคิดวีระและเพชรเล่าเรื่องที่พวกเขาไปต่างจังหวัดให้ฟังสมคิดเริ่มเล่าว่าฉันไม่มีเวลาศึกษาสภาพภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์ของจังหวัดภูเก็ตมากนักฉันคิดว่าสัญลักษณ์ของภูเก็ตน่าจะเป็นอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทรซึ่งเป็นอนุสรณ์แห่งความรักชาติบ้านเมืองของชาวภูเก็ตฉันไปถึงบ้านปู่ตอนเช้าวันเสาร์เพราะออกเดินทางตั้งแต่บ่ายวันศุกร์อาการป่วยของปู่ดีขึ้นมากที่เคยชาตามมือและเท้าค่อยๆทุเลาไปแล้วปู่ให้แพทย์รักษาและใช้วิธีทางไสยศาสตร์ช่วยอีกด้วยหมอบอกว่าท่านทำงานคร่ำเคร่งและหักโหมมาแต่หนุ่มที่บ้านของปู่เพิ่งทำบุญบ้านเสร็จใหม่ๆยังมีสายสิญจน์พันอยู่รอบบ้านฉันนั่งคุยกับปู่ปู่ชมว่าฉันฉลาดมีเชาวดีลุงพาพ่อกับฉันนั่งรถเที่ยวรอบๆเกาะลุงเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังสนุกดีที่ภูเก็ตมีหาดทรายสวยๆหลายแห่งแต่ได้ลงเดินเที่ยวที่หาดสุรินทร์แห่งเดียวฉันเห็นแล้วถึงกับตะลึงพึงเพริดอยากให้พวกเธอได้ไปเห็นเหลือเกินเพราะมันสวยมากจนฉันพรรณนาไม่ถูกว่าสวยอย่างไรฉันชอบเข้าไปดูในโรงงานทำเครื่องมุกของปู่ซึ่งลุงเป็นผู้ดำเนินงานอยู่เขาทำเป็นอัฒจันทร์ไว้ตั้งสินค้าที่ผลิตได้เพื่อคัดออกขายมีทั้งเครื่องใช้และเครื่องประดับสวยงามเต็มไปหมดลุงอนุญาตให้ฉันเลือกมาฝากแม่ ฉันเลือกไม่เป็นลุงจึงเลือกให้มีต่างหูเข็มกลัดแหวนและสร้อยคอแม่ชอบใจมากเธอน่าจะเอามาฝากฉันบ้างชูใจพูดเปรยๆพลางหัวเราะสมคิดพูดว่าเธอยังเด็กอยู่ไม่ควรสวมเครื่องประดับหรูหรานะชูใจแล้วเพื่อนๆให้เพชรเล่าเรื่องการเดินทางของเขาบ้างเพชรเล่าว่าเรื่องของเขาตรงกันข้ามกับสมคิดเพราะจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีทะเลมีแต่ป่าและภูเขาความเป็นอยู่ของคนส่วนใหญ่ค่อนข้างจะแร้นแค้นกว่าคนในภาคอื่นๆแต่คนอีสานทรหดอดทนมากบ้านเดิมของเขาเป็นตำบลเล็กๆชื่อตำบลตาดทองขณะนี้พวกตาลุงป้าและน้าของเขายังทำนาอยู่ที่นั่นแล้วเพชรก็เล่าถึงพระธาตุเจดีย์องค์หนึ่งที่ตำบลตาดทองชื่อพระธาตุกล่องข้าวน้อยเป็นเจดีย์ที่มีลักษณะคล้ายกล่องใส่ข้าวเหนียวมีตำนานเล่ามาว่าแม่กับลูกชายคู่หนึ่งมีอาชีพทำนาลูกชายไปทำนาที่ทุ่งตาดทองแม่หุงหาข้าวปลาตามมีตามเกิดไปส่งลูกทุกวันวันหนึ่งแม่ไปส่งข้าวลูกสายไปเพราะเพิ่งหาอาหารได้ลูกหิวจัดเห็นกล่องข้าวเหนียวที่แม่ถือไปใบเล็กนิดเดียวก็บันดาลโทสะต่อว่าต่อขานแม่ว่านำอาหารมาให้เขาน้อยไปถึงแม้แม่จะบอกว่าเอามาเท่าเดิมขอให้กินดูก่อนถ้าไม่พอแม่จะกลับไปหามาใหม่ลูกชายก็ไม่ฟังคว้าแอกน้อยไถนาได้ก็ปรีเข้าตีแม่จนตายเมื่อแม่ตายแล้วเขาจึงกินข้าวแต่กินเท่าไรก็ไม่หมดเขาสำนึกได้ว่าความหิวทำให้ขาดสติบังเกิดโทสะจริตจนฆ่าแม่ตายเขาเสียอกเสียใจมากจึงสร้างพระธาตุเจดีย์องค์นี้ขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้แม่ของเขาคนทั้งหลายจึงเรียกพระธาตุเจดีย์นี้ว่าพระธาตุกล่องข้าวน้อยเรื่องคล้ายกับตำนานพระปฐมเจดีย์นะวีระพูดลุงเคยเล่าให้ฉันฟังว่าผู้ที่สร้างพระประถมเจดีย์ก็สร้างเพื่อไถ่บาปและอุทิศส่วนกุศลไปให้บิดาซึ่งถูกเขาฆ่าตายเช่นกันโถเอ๋ยทำไมเขาจึงฆ่าพ่อแม่ได้ลงคอหนอมานีรำพึงด้วยความรู้สึกสลดหดหู่ใจจันทรเห็นมานีมีท่าทางไม่สบายใจ จึงเขยิบเข้าไปใกล้ๆเอาแขนโอบกอดพลางพูดปลอบว่ามันเป็นตำนานเรื่องเล่าต่อกันมาดอกน้ำมานีอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้มานีอย่าคิดมากสิจ๊ะเพื่อนๆเห็นกิริยาท่าทางละมุนละไมและน้ำเสียงแสดงความรักและห่วงใยเพื่อนของจันทรแล้วต่างตื้นตันใจแม้ว่ารูปร่างของจันทรอัปลักษณ์ขี้ริ้วขี้เรแต่เขามีน้ำใจดีวีระเล่าเรื่องการไปจังหวัดเชียงใหม่ให้เพื่อนฟังว่าจังหวัดเชียงใหม่สวยงามน่าเที่ยวมากบ้านเมืองสวยงามอากาศดีเพราะอากาศดีนี่เองจึงทำให้พืชพันธุ์ต่างๆงอกงามมากและได้ผลดีมีพันไม้แปลกๆแม้พันไม้เมืองหนาวก็สามารถปลูกได้ผลลุงซื้อลำไยพันธุ์ดีมาลองปลูกที่สวนหลายกิ่งลุงชวนเขาขึ้นไปนมัสการพระธาตุที่ดอยสุเทพเขาก็ไม่บิดพริ้วเลยเพราะอยากจะได้เห็นอยู่นานแล้วลุงพาเขาไปชมพระตำหนักภูพิงราชนิเวศไปชมสวนท้อและพันไม้เมืองหนาวหลายอย่างเขาเห็นชาวเขาเผ่าต่างๆลุงเล่าว่าชาวเขาแต่ละเผ่ามีลัทธิไม่เหมือนกันบางเผ่าก็นับถือผีสางเทวดาเชื่อเวทมนต์คาถาวีระเห็นควานช้างบังคับช้างให้ทำงานด้วยบนยอดดอยมีหมอกปกคลุมอยู่ทั่วไปก่อนขึ้นไปบนดอยเขาได้สักการะรูปปั้นครูบาศรีวิชัยด้วยวีระเล่าประวัติครูบาศรีวิชัยว่าท่านเป็นพระเถระที่มีคนนับถือและเลื่อมใสมากท่านมีส่วนสำคัญในการบูรณะบำรุงพระธาตุดอยสุเทพเป็นอันมากเพราะเป็นผู้นำประชาชนผู้มีจิตศรัทธาทำถนนจากเชิงดอยขึ้นไปจนถึงบันไดพระธาตุโดยมิได้ใช้งบประมาณของทางราชการเลยก่อนนี้ใครจะขึ้นไปนมัสการพระธาตุจะต้องเดินทางด้วยเท้าเส้นทางที่ขึ้นไปก็ยากลำบากกว่าจะขึ้นถึงองค์พระธาตุกินเวลาถึง5 ชั่วโมงแล้วต้องนอนค้างคืนบนดอยด้วยเพราะกลับลงมาไม่ทันทำให้เสียเวลาและได้รับความลำบากในการลำเลียงเสบียงอาหารด้วยเมื่อครูบาศรีวิชัยนำประชาชนทำถนนให้รถยนต์วิ่งขึ้นได้ใช้เวลาเพียงชั่วโมงเดียวก็ขึ้นไปถึงองค์พระธาตุต่อมาทางราชการจึงได้บูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระธาตุและเสริมแต่งถนนให้ดีขึ้นครูบาศรีวิชัยเป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธาความร่วมมือร่วมใจกันประชาชนจึงสร้างรูปปั้นของท่านไว้ที่เชิงดอยสุเทพเพื่อเป็นอนุสรณ์ไปชั่วนิรันดร์ฉันรู้สึกว่า วันนี้ได้ท่องเที่ยวไปทั่วเมืองไทยทีเดียว ดวงแก้วพูด จริงสินะ ไปเหนือไปใต้และไปอีสาน แถมได้ฟังเรื่องแปลกและสนุกดีอีกด้วย มานะเสริม จันทรพูดว่า ฉันไม่เคยไปเที่ยวต่างจังหวัดเลย พอคิดว่าจะไปก็ชวดทุกที เพราะง่อยเปรี้ยเสียขา ไปไหนไม่ทันเขา ฉันเคยเที่ยวงานวัด โดนคนเหยียบเลยเข็ดหลาบ ไม่อยากไปไหนอีก เฮ้อ เกิดมาอาภัพเสียจริง จันทรถอนใจ พลางลูบขาของตน คราวนี้มานีกับชูใจช่วยกันปลอบว่า ถึงอย่างไรจันทรก็เป็นคนดี เพื่อนฝูงทุกคนรักใคร่ ลายมือของจันทรสวยที่สุดในโรงเรียน เวลาครูใหญ่ต้องการลายมือสวยๆ ต้องมาให้จันทรเขียนทุกที เธอรู้ไหมครูกมลยังชมว่าลายมือเธอยังกับลายมืออาลักษ์แน่ มานีพูด จันทรหัวเราะออกมาได้ ถ้าเธอยังไปเที่ยวไม่ได้ อ่านหนังสือสิจ๊ะจันทร เธออยากไปเที่ยวที่ไหน ก็ไปบอกคุณครูบรรณารักษ์ รับรองว่าเธอจะสนุกสนาน ไม่แพ้การเดินทางไปจริงๆ ชูใจแนะนำ ปิตินั่งเงียบๆ ฟังเพื่อนพูดคุยกันอยู่นานแล้ว ได้ยินชูใจแนะนำจันทรจึงแกล้งขัดขึ้นว่า สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะชูใจ แล้วเขาก็หันไปยิ้มกับจันทร พลางพูดว่า ถ้าเจ้านินยอมให้ขี่เมื่อไร ฉันจะพาเธอไปเที่ยวแถวใกล้ๆอำเภอของเรานะ จันทร จันทรหันมายิ้มขอบใจปิติ